นะคะอันนี้ก็คือ จุดที่อยู่ในจตุภาคที่ 1 ของพายส่วน4เรเดียนนะคะเป็นรูท2ส่วน2รูท2ส่วน2 x cos y sin นะคะแต่ถ้าเป็นจุดปลายที่อยู่ในจตุภาคที่2 cos เป็นลบ sin เป็นบวกจตุภาคที่3 cos เป็นลบ sin เป็นลบจตุภาคที่4 cos เป็นบวก sin เป็นลบค่าของ cos sin พายส่วน4ก็คือรูท2ส่วน2เพราะนั้นเวลาที่นักเรียนจะหมุนนะคะนักเรียนก็จะหมุนจากจุดแกน x ด้านขวาก็คือบวกลบคู่พายนะคะก็คือบวกลบ2พายบวกลบ4พายถ้าด้านซ้ายก็คือบวกลบคี่พายก็คือบวกพายลบพาย3พายลบ3พายโดยจากจุดบนแกน x ถ้าเราวัดไปในทิศทวนเข็มก็บวกพายส่วน4จุดนี้ก็บวกพายส่วน4ในจตุภาคที่1กับจตุภาคที่3ค่าจตุภาคที่1 cos sin เป็นบวกทั้งคู่ถ้าจตุภาคที่3 cos sin เป็นลบทั้งคู่แต่ถ้าเราหมุนตามเข็มนะคะก็คือลบพายส่วน4นะคะได้จตุภาคที่4 cos เป็นบวก sin เป็นลบแล้วก็ตามเข็มเป็นลบพายส่วน4เราก็ cos จตุภาคที่2 cos เป็นลบ sin y เป็นบวก เรามาดูว่าเราจะหา cos พายของมุมลบพายส่วน4ได้ยังไงนักเรียนก็เริ่มทางด้านขวาก็คือ0นะคะเราก็หมุนอะไรคะลบตามเข็มนั่นหมายความว่าตกที่จตุภาคที่4 cos เป็นบวก sin y เป็นลบทำให้นักเรียนเติมค่า cos sin ด้วย รูท2ส่วน2กับ sin ลบรูท2ส่วน2แต่ลบ7พายส่วน4นักเรียนก็ต้องคิดว่าลบ7ก็คือลบ8บวก1ส่วน4เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ลบ7พายส่วน4แต่นักเรียนเอา4หารลบ8นักเรียนก็ได้ลบ2พายซึ่งลบ2พายมันหมายถึงจุดทางด้านขวาบนแกน x และบวกก็คือหมุนอะไรคะ ทวนเข็มนะคะซึ่งตกในจตุภาคที่1ค่าคอสไซน์เป็นอะไรทั้งคู่บวกทั้งคู่และของพายส่วน4เรเดียนคำตอบก็เลยได้ cos เป็นรูท2ส่วน2และไซน์ y ก็เป็น ต่อไปเรามาดูว่าใน พายส่วน 4 อันเดิมนะคะยังเป็น 4 จุดนะคะเริ่มทางแกน x ด้านขวานะคะถ้าหมุนตามเข็มก็คือลบพายส่วน 4นะคะถ้าหมุนทวนเข็มก็บวกพายส่วน 4นะคะได้จตุภาคที่ 1 คอสไซน์เป็นบวกทั้งคู่ถ้าตามเข็มจตุภาคที่ 4 คอสเป็นบวกไซน์เป็นลบและถ้าหมุนในทิศ ทวนเข็มก็จตุภาคที่ 3 คอสไซน์เป็นลบและถ้าหมุนตามเข็มจตุภาคที่ 2 คอสเป็นลบไซน์ y เป็นบวกเพราะนั้นนักเรียนดูสิคะลบ13พายส่วน 4นักเรียนก็ดู 4 1 4 4 2 8 4 3 12นักเรียนจะบวกลบได้แค่ 1นะคะนักเรียนก็เป็นลบ12พายส่วน 4มันก็คือลบ3พายแล้วลบอีก 1นั่นหมายความว่านักเรียนก็จะต้องไปจิ้มที่แกน x ด้านซ้ายมือและลบก็คือหมุนในทิศ ตามเข็มก็ตกจตุภาคที่ 2นั่นหมายความว่าค่า cos เป็นลบรูท2ส่วน2และค่าไซน์เป็นบวกนั่นเองนักเรียนลองคิดสิคะลบ21พายส่วน4 4 1 4 4 5 20แต่มัน21นักเรียนก็ลบ20แล้วก็ลบอีก1เห็นไหมคะนักเรียนก็จะได้ลบ21ซึ่งมันก็คืออะไรนั่นเองคะลบ5พายก็อยู่ด้านแกน x ทางด้านซ้ายส่วนลบก็เหมือนเดิมก็คือหมุนตามเข็มก็เป็นคำตอบเดิมเพราะมันอยู่จตุภาคที่2 cos เป็นลบ sin y เป็นบวกนั่นเอง เหมือนเดิมนะคะเป็นพายส่วน 4 เป็นหลักแต่มุมที่โจทย์กำหนดให้คือ25พายส่วน 4วิธีการนักเรียนก็ทำเหมือนทำ เศษเกินเป็นจำนวนคละนั่นก็คือนักเรียนเอา4ไปหาร25นักเรียนท่องแม่4 4 5 20 4 6 24เห็นไหมคะมันจะบวกลบได้แค่1นั่นหมายความว่าก็คือ24บวกกับ1ก็คือ24พายนักเรียนเอา4หารก็ได้6พาย6พายก็คือคู่พายก็อยู่แกน x ด้านขวาบวกก็คือหมุนทวนเข็มตกจตุภาคที่1คอสไซน์ก็เป็นบวกทั้งคู่ก็คือได้รูท2ส่วน2นะคะต่อไป21พายส่วน4นักเรียนก็เป็น20บวก1เห็นไหมคะนักเรียนท่องสูตรคูณแม่4ก็คือ5พายบวกพายส่วน4แต่5พายคือเลขคี่นั่นหมายความถึงแกน x ทางด้านไหนคะด้านซ้ายบวกก็คือทวนเข็มนักเรียนก็ตกจตุภาคที่3คอสไซน์เป็นอะไรทั้งคู่คะเป็นลบรูท2ส่วน2ทั้งคู่นั่นเอง และตามด้วยมุมลบ15พายส่วน4ได้ไหมคะ4 4 16นักเรียนก็ลบอะไรคะลูก16พายส่วน4แล้วก็บวกอีกพายส่วน4นักเรียนบอก4 3 12 12แล้วก็บวก13 14 15บวกเข้าไป3ไม่ได้จำไว้นะคะนักเรียนจะบวกลบพายส่วน4ได้แค่1พายส่วน4เท่านั้นนั่นหมายความว่านักเรียนต้องไปที่ลบ16พายส่วน4ก็คือลบ4พายแล้วหักออก1พายส่วน4ลบ4พายเลขคู่อยู่ด้านขวาบวกทวนเข็มจตุภาคที่1คอสไซน์เป็นบวกทั้งคู่คำตอบก็เลยเป็นรูท2ส่วน2ทั้งคอสและไซน์นั่นเอง นะคะ